สวัสดีค่ะเพื่อนๆเกษตรกรวันนี้เจี๊ยบกับชัยจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการเก็บมะละกอนะคะมะละกอปลอดสารเคมีนะคะส่งออกให้เพื่อนๆดูนะคะการันตีการปลอดสารนะคะนี่นะคะ นี่นะคะ เพลี้ย เต็มเลยนะคะ ถามว่าต้นนี้ส่งออกได้ไหม No ค่ะ ไม่สามารถนะคะแบบนี้แต่เราให้ดูว่าอันนี้คือแปลงมะละกอที่ปลอดสารจริงๆนะคะ สุดยอดนะคะปลอดสารค่ะ กดไลค์ให้นะคะปลอดสารนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูคนธงชัยวิธีการเก็บนะคะเราไม่ได้เก็บทุกลูกนะคะเราต้องคัดตั้งแต่จากต้นเลยนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาอันไหนที่ไม่ได้ไซส์ได้ขนาดเราก็ไปขายเกรดอื่นไปนะคะ
เนี่ยครับเดี๋ยวพามาดู
จะให้ดูนะคะ ไม่ได้เก็บทุกต้นนะคะคัดไซส์เอานะคะ
คัดไซส์เกรด A นะครับ
คัดไซส์เกรด A คัดตั้งแต่จากต้นเลยนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะนี่นะคะต้นมันยังไม่สูงมากเราก็เก็บถึงนะคะ
เนี่ยฮะ เกรด A
นี่นะคะ
ลูกนี้น่าจะประมาณ6 ขีด
ค่ะ
ส่งนอก
ซึ่งไซส์มาตรฐานที่เราส่งอยู่นะคะตอนนี้น้ำหนักก็อยู่ที่4ขีดถึง8ขีดนะคะเป็นไซส์มาตรฐานที่สามารถส่งออกได้นะคะ นอกจากปลอดสารเคมีแล้วต้องมาดูในส่วนของน้ำหนักนะคะว่าน้ำหนักได้มาตรฐานไหมและก็ที่ผิวของมะละกอนะคะจะต้องไม่มีเป็นร่องรอยของการเกิดโรคนะคะหลักๆเลยของโรคมะละกอก็คือไวรัสวงแหวนนะคะซึ่งจะต้องไม่มีนะคะ
ซึ่งเกรด A เราต้องส่งไซส์ลูกยาวนะครับ
ค่ะแล้วความยาวก็คือ
ไม่เกิน1
ประมาณ1ฟุตนะคะความยาวของลูกไซส์ขนาดที่จะต้องส่งออกต่างประเทศได้นะคะ นี่นะคะวิธี ก็คือในการ เก็บนะคะ เรามาเก็บมะละกอส่งออก
ถ้าอย่างนี้
ต่างประเทศกันนะคะ
ไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวให้ดูแบบนี้นะคะเนี่ยนะคะ
ต้นนี้ ไม่ได้
แบบนี้ไม่ได้นะคะซึ่งแบบนี้นะคะเราจะบอกว่ามะละกอนะคะไม่ได้ง่ายนะคะอย่างที่คิดเป็นพืชที่ไม่สามารถกำหนดเพศได้นะเพศที่เห็นอยู่ตรงนี้ข้างหน้านะคะอันนี้เขาเรียกว่ามะละกอตัวเมียนะคะแต่ถ้าลูกยาวๆที่ให้ดูสวยๆเมื่อกี้ก็คือมะละกอกระเทยนะคะ
นู่นนู่นนู่น นู่นนะครับอันนั้นก็ทำสาวแล้วนะครับ
มะละกอกระเทยต้นนี้ที่เห็นนะคะทำไมเขาเตี้ยเป็นแบบนี้นะคะก็คือเป็นวิธีการทำสาวมะละกอนะคะหมายถึงว่าทำสาวคืออะไรการตัดต้นเพื่อให้เขาแตกแขนงใหม่นะคะเราจะได้จำนวน ของกิ่งก้านแขนงมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะแล้วก็ต้นเตี้ยง่ายต่อการเก็บนะคะบางต้นนะคะจะบอกได้เลยว่าเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะบางต้นเขาจะมี2เพศนะคะอย่างต้นนี้นะคะ นี่นะคะเขาจะมี2เพศนะคะอยู่ในต้นเดียวต้นนี้นะคะเห็นไหมคะจะมีลูกยาวก็เรียกว่ากระเทยแต่ถ้าเป็นลูกกลมๆหน่อยนะคะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นตัวเมียนะคะก็คือมี2เพศอยู่ในต้นเดียวถามว่าทำไมเป็นแบบนี้อันนี้ต้องบอกว่าตามหลักวิชาการแล้วเขาบอกว่ามันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมสภาพอากาศของแต่ละช่วงที่เขาติดดอกนะคะทำให้เพศของเขามีการกลายพันธุ์ได้นะคะก็คือมะละกอบอกได้เลยค่ะไม่มีใครนะคะสามารถ การันตีได้นะคะ บอกได้เลยว่าถ้าจะการันตีได้จริง ๆนะคะ ตามหลักวิชาการนะคะ ถามว่าทำไมเรากล้าพูด เพราะเราคุยกับทีมวิจัยทำมะละกอมาแล้วนะคะ ของทีมมหาวิทยาลัยม.
ทำได้ไหมได้แต่แพง
เกษตรนะคะ ถามว่าทำได้ไหมนะคะ ในการคัด เพศเลยนะคะ ตั้งแต่แรกในเรื่องตั้งแต่ DNA ยีนในเมล็ดเลยนะคะ สามารถทำได้แต่ถามว่า เกษตรกรจะสามารถซื้อเม็ดตรงนั้นมาปลูกได้ไหมมันไม่คุ้มค่ากันนะคะ มันบอกได้เลยว่าแพงมากนะคะแพงมากย้ำว่าแพงมากนะคะ ไม่ได้ถูก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอาศัยการวัดดวงกันแบบนี้ค่ะ ปลูกไปก็จะออกมาได้ 3,000 นะคะมะละกอหลักของมะละกอนะคะ ก็คือตัวเมียค่ะ ตัวเมียลูกก็จะกลม ตัวลูกยาวทรงสวยก็คือกระเทยนะคะ อันที่3ไม่มีลูกนะคะ หรืออาจจะมีก็คือ1ในร้อยหรือว่าอาจจะมากกว่านั้นก็แล้วแต่นะคะ อันที่3ที่เราจะบอกก็คือตัวผู้ค่ะ ซึ่งดอกเขาจะเป็นระยะเหมือนจะไม่มีให้ดูนะคะ ตัวอย่างของ หลายท่านคงรู้จักอะค่ะ ตัวดอกตัวผู้นะคะ ดอกเขาจะเป็นระยะ
ดอกสร้อย
แทบจะไม่ติดลูกอะค่ะหรือชาวบ้านก็จะเรียกว่าดอกสร้อยอะนะคะค่ะ
เป็นสร้อย
เดี๋ยววันนี้คงต้องขอเวลานะคะขอตัวนะคะเดี๋ยว
เนี่ยครับไซส์นี้ยังไม่เก็บนะครับ
อันนี้เล็กไปนะคะ
ไว้อาทิตย์หน้าก็จะได้ขนาดที่ พอสมควร ตรงนี้คือต้องมีการแต่งตรงนี้ไม่เอานะครับ เด็ดออกเลยครับ
ค่ะ
เราขายที่คุณภาพนะครับ ลูกเราค่อนข้างสวยนะครับ ต้องสวยเลยครับ แล้วก็ปลอดโรคถึงส่งได้นะครับ เพราะว่าการส่งสหภาพยุโรปเขาเคร่งครัดเรื่องคุณภาพนะครับ แต่นี่จำเป็น
ค่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับมะละกอนะคะ ก็ ทักใน inbox เข้ามาสอบถามเราได้เลยนะคะ หรือจะโทรมาก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ที่เพจธงชัยสวนสมรมนะคะ ลาไปด้วยต้นมะละกอ แขกนวลนะคะ ตัวผู้อันนี้ตัวเมียค่ะ ตัวเมีย แล้วก็มะละกอแขกนวล ตัว อะไรนะ ตัวกระเทยค่ะมะละกอกระเทยนะคะ กระเทยก็จะสวยกว่าตัวเมียนะคะ เหมือนคนเลยค่ะเนาะกระเทยสวยกว่าผู้หญิงเนาะ นะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตาม บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ